ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 เมษายน พุทธศักราช 2567 ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ผมนายสุขุม ทินนรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโศกม่วงดอนดู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1 วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษอายุราชการ 29 ปี 8 เดือน โดยกรอบเนื้อหาในการรายงานผลการปฏิบัติงานประกอบด้วย 3 องค์ประกอบและสรุปได้ดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำวิชาการ มีการประชุมวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนก่อนทุกครั้ง มีการร่วมจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น ส่งเสริมและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ประชุมเพื่อศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้การส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้วยกิจกรรมต่างๆ มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ หรือนวัตกรรมทางการบริหารสถานศึกษา โดยได้ดำเนินศึกษานโยบายกลยุทธ์สพฐ.เพื่อมาเป็นแนวการทางของโรงเรียนในการกำหนดทิศทางในการพัฒนาโรงเรียน ออกแบบกลยุทธ์เครื่องมือนวัตกรรม เพื่อมาใช้ในการพัฒนาโรงเรียน การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมการศึกษาเพื่อบริหารสถานศึกษา โดยสถานศึกษาได้พัฒนาโมเดลยึดหลักการทำงานของโมเดลของโรงเรียน ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ในเครือของสถานศึกษาประกอบ ด้วย เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เครือข่ายกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายหน่วยราชการในพื้นที่เทศบาลอำเภอ เครือข่ายส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาวัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยโรงเรียนได้เข้าร่วมเครือข่าย เพื่อนำเครือข่ายมาพัฒนาและส่งเสริมในการพัฒนานักเรียน และให้การบริการซึ่งกันและกันในระดับเครือข่ายในพื้นที่ต่อไป ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาได้เข้ารับความรู้ และแลกประสบการณ์จากภายในและภายนอกดังนี้ อบรมการดำเนินงานการเงินพัสดุ อบรมการดำเนินการสร้างความโปร่งใส หลังจากได้อบรมแล้วก็มาขยายผลให้คณะครู และผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป องค์ประกอบที่ 1 ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ได้กำหนดประเด็นท้าทายเรื่องการบริหารจัดการขับเคลื่อนคุณธรรมนำชีวิต ด้วยรูปแบบโศกม่วงดอนดูโมเดลมาใช้ในการบริหารงาน และจัดกิจกรรมต่างๆ ในการส่งเสริมพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมสร้างคนดีในโรงเรียน โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA เพื่อสร้างสรรค์คนดีคนเก่ง โดยมีการทำงานเพื่อให้เกิดคุณภาพโดยยึดการทำงานที่ใช้กระบวนการ PDCA การวางแผนได้มีการประชุมวางแผนแต่งตั้งคณะทำงาน โดยคำนึงถึงผู้ปฏิบัติงานในสถานศึกษา การปฏิบัติตามแผนเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนใช้ และประสานเครือข่ายความร่วมมือเข้ามาบริหารจัดการร่วมกัน การตรวจสอบ มุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์โดยใช้ Action Assessment การปรับปรุงการดำเนินงานการวิเคราะห์ผลสำเร็จของการดำเนินงานตามโครงงานคุณธรรม โดยใช้การแสดงออกการนำเสนอชิ้นงานความรู้ต่อบุคคลอื่น และสาธารณชน นำเสนอต่อผู้บริหารนำไปสู่การเสริมสร้างเครือข่ายประสานเครือข่ายความร่วมมือ จากการทำงานเพื่อให้เกิดคุณภาพ โดยยึดการทำงานที่ใช้กระบวนการ PDCA นั้น ได้มีการส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครู และสถานศึกษาที่คาดหวังดังนี้ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีผลการประเมินด้านอ่านคิดวิเคราะห์สื่อความ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีดีเยี่ยมขึ้นไป นักเรียนสามารถผ่านการประเมินเลื่อนชั้นได้ทุกคน นักเรียนในระดับประถมศึกษาปีที่ 6 มี 17 คนสามารถคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ดังนี้ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น 5 คน โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย 1 คน โรงเรียนฝางวิทยายน 5 คน โรงเรียนจระเข้ 1 คน โรงเรียนนาฝายนาโพ 1 คน กำลังรอผลการสอบคัดเลือก 4 คน องค์ประกอบที่ 2 ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโศกม่วงดอนดู โดยบริหารจัดการ 4 กลุ่มงาน ประกอบด้วยกลุ่มงานบริหารวิชาการกลุ่มงานบริหารบุคคล กลุ่มงานบริการงบประมาณ และกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป มีผลงานดังนี้ด้านคุณภาพผู้เรียนนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นนักเรียนมีผลการประเมินด้านอ่านคิดวิเคราะห์ และสื่อความ และด้านคุณลักษณะในระดับดี ดีเยี่ยมขึ้นไปนักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 100% และรางวัลงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับจังหวัดจำนวน 12 รายการได้รับรางวัลชนะเลิศการเขียนเรียงความระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 และรางวัลชนะเลิศการขับร้องเพลงลูกกรุงประเภทชาย ด้านคุณภาพครูผู้สอนได้รับรางวัล ครูดีเด่นในระดับกลุ่มเครือข่าย 5 คน ได้รับรางวัล ครูดีเด่นระดับจังหวัด 1 คน ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับเขตจำนวน 4 คน ได้รับรางวัลนวัตกรรมคุณธรรมระดับเขตจำนวน 2 คน ได้รับรางวัลนวัตกรรมระดับเขตตรวจราชการจำนวน 2 คน และได้รางวัลผู้ฝึกสอนการเขียนเรียงความและการขับร้องเพลงร้องลูกกรุง ด้านคุณภาพด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้รางวัลโรงเรียนคุณธรรม 2 ดาว ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพ 5 ดาวด้านอัตลักษณ์ ได้รับรางวัลประเมิน ITA ระดับ A และได้รับรางวัลโรงเรียนสีขาวระดับเงิน ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพสถานศึกษากลุ่มที่ 8 บ้านฝางเหนือ ปฏิบัติงานในส่วนราชการอื่น ๆ ในพื้นที่หน่วยงานเทศบาลตำบลหนองบัว ได้รับรางวัลชนะเลิศร้องเพลงไทยลูกทุ่งระดับประถมศึกษาชาย รางวัลชนะเลิศร้องเพลงไทยลูกทุ่งระดับประถมศึกษาหญิง ที่ว่าการอำเภอบ้านฝาง ชนะเลิศการประกวดนางงามรักโลก 2 ปีซ้อน รองชนะเลิศการประกวดนางงามรักโลกระดับอนุบาล ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น เป็นตัวแทนตำบลหนองบัวได้ออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปโรงเรียน และได้เป็นตัวแทนตำบลแสดงบนเวทีณเขื่อนไทยบ้านฝางงานเทศกาลไหมขอนแก่น องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดจรรยาบรรณทั้ง 10 ข้อของการเป็นข้าราชการครูตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด และไม่มีการว่ากล่าวตักเตือนหรือร้องเรียนแต่อย่างใด